ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณลุงแขนะครับ ยังไงก็อยู่เป็น FC กันยาวๆกันเลยนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพทุกๆท่านเลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละ มันจะใกล้จะถึงเดือนหน้าแล้วไง วันที่ 10 กว่านะ ใช่ แต่เราก็ดูกันออกนะ ถามว่าคนอื่นเขาดูฟังออกไหม ออก ออกหมดแหละ เขาถึงมันเป็นแบบนั้นเนี่ย แต่มันก็มีคนที่หูนะอาจจะหนวก ตาก็อาจจะมองไม่ค่อยชัด เขาก็จะตัดสินใจไปว่า เออ เขาอยู่ทางนั้นนะถูกต้องแล้ว เออ เขารัก คนเรามันก็รักหัวปักหัวปำ เหมือนพระรักสีกา FC รู้ก็ทั้งรู้ว่ามันผิด เขาก็ยังรัก รักมากนะตัวเอง <laughs> คิดดูสิ FC เออ ผู้หญิงส่งของลับมาให้ดูอะนะ เออ ผู้หญิงส่งของลับมาให้ดูอะ FC ลองคิดยังไง แล้วพระบอกว่า มีแค่รูปเดียวเหรอ สวยนะ <laughs> นั่นมันพระนะ FC แอดเลยฟังแล้วรับบ่ได้ เห็นไหม เออ รับบ่ได้ เห็นไหม ก็สีกาส่งของลับมาให้ดูอะ เออ พระบอกว่าของใคร แล้วที่ส่งมาให้นี่ของใคร ก็ของเขาเองไง เออ โอ้ สวยนะ เออ มีอีกไหม มีอีกสักภาพไหม <laughs> โอ้ อยากกอดจัง จุ๊บจุ๊บ โอ้โห นู่นนะ อันเนี้ย FC คิดว่าเป็นยังไง มันอาบัติไหม ไม่ต้องถามหรอก FC นะ อันเนี้ยแอดว่ามันก็คือสู่สมกันซะเลยดีกว่า ถ้าพูดขนาดเนี้ย เปิดโรงแรมเลยดีกว่าไหม เออ ทำขนาดนั้นน่ะ มันไม่ใช่แล้ว อันนี้มันระดับคนที่เขารักกันมันเป็นแบบนั้น ที่เขาพูดก็คือคนเขารักกัน เออ คนที่เขาไม่รักกันเขาไม่พูดแบบนี้หรอก ส่งของลับให้ดูกันเนี่ย โอ้โห นะ เอาไว้ดูต่างหน้า <laughs> เออ นะ มันไม่ใช่ไง ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ย แอดก็ว่ามันก็ยังลำบากใจแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เอาพูดง่ายๆ อันนี้อย่าลืมว่าพระเขาแก่แล้วนะ เออ นะ มีความคิดอย่างนั้นอีกอะ โอ้ย แอดเบื่อจริงๆเลย ไม่อยากจะไปดูเลย เอาจริงๆ <coughs> วันที่ 21 ใช่ไหม ไปฉีดยาที่โรงพยาบาลจุฬา อ๋อ จุฬานู่นน่ะใช่ไหม นี่แหละ FC นะก็ดูเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ดูกันเยี่ยงอย่างเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนดีเราก็นับถือเนาะ พระไม่ดีเราก็อย่าไปนับถือเลย มีแต่เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ เขาบอกว่าจะหมดประเทศหรือยังเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะ คิดดูที่ระดับเจ้าคุณระดับชั้นเทพอะเจ้าคณะจังหวัดอะแล้วเจ้าคณะภาคอีก FC เนี่ยมันสูงเข้าไปอีกนะเจ้าคณะภาคเนี่ย เจ้าคณะภาคนี่ใหญ่กว่าเจ้าคณะจังหวัดอีกอะคิดดูยังเด้งเลย <coughs> ใช่ไหม เจ้าคณะภาคเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าเจ้าคณะจังหวัดอีกคิดดูสิมีเงินเดือนด้วยพวกนี้จะมีเงินเดือนหมด โอ้สุดยอด FC เอ้ย เป็นระดับชั้นเทพทั้งนั้นแหละ ยังเป็นนะอย่าไปอ้างนะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะอย่าไปอ้าง เพราะว่าคุณก็อายุมาขนาดนั้นแล้วนะ ใกล้จะเข้าโรงเอาพูดง่ายๆคุณยังไม่รู้ล่ะอะไรผิดอะไรถูกเรียนมาระดับ นะ มาเรียน9ประโยคอ่ะไม่รู้เหรอ ว่ามันผิดนะฮะ <laughs> อย่าไปอ้างเลยคำว่า อย่าไปอ้างคำว่าอ่อนต่อโลกนะมันไม่อ่อนคุณเป็นอาจารย์นะ อาจารย์สอนนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้คำนี้ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรภาพในที่ส่งมาเนี่ยไม่รู้หรอว่ามันเป็นอะไรเราก็รู้ดีเขายังถามว่ามีอีกไหมมีภาพเดียวเหรอ <laughs> สีกาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะส่งมาให้ดูอีกนะ ให้ดูแบบเป็นออเดอร์ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันโอ้โห เจอกันก็จัดหนักสิจัดเต็มสินะ แบบเหมือนกับคนที่ออกจากคุกมาเลยล่ะ แบบตะกุมตะกามเลยว่าลุยแบบโอ้โหเป็นไง ไม่ให้หายใจหายคอกันอ่ะ เพราะเขากำลังฟิตไงร่างกายฟิตเต็มที่ไงกินแต่ของดีๆนะฉันแต่ของดีๆทั้งนั้น มีไหมที่ ประชาชนหรือ ปุถุชนคนธรรมดาที่ไปถวายให้เนี่ยนะครับ นะพวกฆราวาสไปให้เนี่ยมีแต่ของดีๆนะที่พระฉันเนี่ย อาหารก็ต้องทำต้องได้ฉันก่อนนะครับได้ฉันก่อนคนอื่น แล้วฉันก็ของดีๆทั้งนั้น พวกแบรนด์พวกลังนกพวกอะไรเขาจะสรรหามาให้ อาหารก็เป็นอาหารดีๆทั้งนั้น ใช่ไหมไม่ได้ว่ากินเสร็จแล้วก็ไปตักกินในหม้อไม่ใช่เลยต้องฉันก่อน ก่อนฆราวาส ฆราวาสนี่รอให้พระฉันเสร็จแล้วค่อยมา ร่วมวงไพบูลย์กันนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วส่งมาให้นี่เพียบเลย พระเนี่ยส่วนมากก็จะมีแต่ร่างกายอ้วนๆท้วนๆใหญ่ๆเพราะอะไรก็อาหารดีไง พระที่หุ่นดีๆมีเหมือนกันแต่น้อย พวกธรรมยุทธ์นะที่ฉันในบาตรอันนั้นฉันมื้อเดียวนะอันนั้นโอเครักษาหุ่นพอได้อยู่ แต่ว่าเข่งแค่ไหนนะครับ ธรรมยุทธ์ยังเป็น FC <laughs> โอ้ยไม่ไหว FC เอ้ยนะครับแอดปวดหัวอย่างเรื่องนี้นะไม่อยากจะพูดเลย มันจบแล้ว มันจบแล้วชีวิต เขาตอนนี้ก็ติดตามเส้นทางการเงินอยู่นะครับ ได้กล่าวว่าสีกากอฟมีโดนไป หลายคดีเลยละโดนเยอะมาก แต่นางก็ไม่ได้แคร์อะไรนะติดคุกก็ติดไป ติดคุกมันมีวันออกอ่ะถูกไหมยังมีวันออก แต่ออกมาเนี่ย แอดว่าเดี๋ยวก็มีคนเลี้ยงอีกนะ มี เสี่ยส้มนะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยง ส่งเงินให้เห็นไหมไม่มีปัญหานะครับ FC นะ <laughs> โอ้เสียดายเงินนะต้อง300 กว่าล้านใน FC เอาไปเล่นการพนันซะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะไป เข้าเว็บพนันโอ้โหแค่นี้ก็จบแล้ว FC มันจะเหลือไหมล่ะ เสียดายเงินเอาจริงนะ เอาไปฝังไว้ก็มันยังพอได้ใช้เงินบ้างถูกไหม แต่นี่เขาบอกว่าดิ่งเข้าเว็บพนันอย่างเดียวเลยเขากะว่ากินแบบชิวๆอ่ะอยากจะได้อันไหนก็ ขอองค์นั้นเอาองค์นี้ไม่ให้ก็ไปขออีกรูปหนึ่งอีกรูปก็ต้องให้อีกรูปนี้ไม่ให้ก็ไปขออีกรูปหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม มีเป็น10รูปอ่ะ ยังไงก็ต้องมีพลาดให้สักรูปนะ ส่วนมากก็ให้แหละหลายรูปรูปนี้ไม่ให้ก็อีกรูปมันก็ให้ แต่ถ้าคนเดียวเนี่ยนะครับถ้ามีรูปเดียวเนี่ยอาจจะไม่ให้อาจจะ ไม่จ่ายก็ได้เพราะว่าอะไร เขาก็โดนดูขูดมาเยอะแล้วโดนดูดไปเยอะเขาก็ไม่มีตังค์เขาก็จะไม่ให้ ก็จะไม่ได้แต่นี่ก็เผื่อไว้แล้ว รักเผื่อเลือก องค์ไอ้รูปนี้ไม่ให้เอารูปอื่นเดี๋ยวเขาก็ให้ไปอ้อนหน่อยไปขอหน่อยนะครับไปขู่หน่อยนะครับก็ให้ ก็สลับกันไป นานๆมาขออีกรูปนี้อ้าวรูปนี้ก็ต้องให้เพราะนานๆจะได้ไง เดี๋ยวก็ไปจัดให้หน่อยนะ <laughs> พลีหน่อยนะพลีร่างกายหน่อยก็ได้แล้ว FC นะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ตั้งกฎมาเลยนะติดคุกด้วยปรับด้วยเนี่ยถามหน่อยว่าคิดว่าเขาจะหยุดไหมแอดกล้าเชื่อเลยแล้วว่ายังไงก็ต้องมีอีก โดนติดคุกก็ไม่เป็นไร เห็นไหม ยาบ้านะประหารเลยนะ FC นะประหารนะ ถามว่าเขาเลิกกันไหมล่ะค้ายาเขาเลิกไหมไม่เลิกก็ยังค้ากันอยู่ทุกวันนี้ โทษหนักนะ ไม่ใช่ปัญหานะเต็มบ้านเต็มเมืองก็คดียาทั้งนั้นคดีค้ายาทั้งนั้นเห็นไหม มันไม่สนใจหรอกถ้ามันมีผลประโยชน์อันนี้ก็เหมือนกัน สีกาเขารู้เขามีแนวทางแล้วนี่ถูกไหมนี่เขามีแนวทางแล้วนี่ พอมีแนวทางปุ๊บเนี่ย เพราะเขารู้ว่าถึงจะโดนจับโดนไงเนี่ยตอนเนี้ยยังไงก็ได้แน่นอนเงินน่ะ พระยังไงพระก็ต้องให้ ยังไงพระก็ต้องยอมให้ เพราะว่า เสี่ยงนะครับ เสี่ยงกับการเปิดเผยเรื่องความลับไง ก็ต้องแอบแอบอยู่กินกันไป แอบแอบกินกันไป ไม่เป็นไร เฉลี่ย สมบัติผัดกันชมมั่ง ท่านมั่ง นะ ท่านมั่ง องค์นั้นมั่ง องค์นี้มั่งก็ว่ากันไปนะจงปองดองกันเถิดสู่เจ้านะ <laughs> พระเห็นไหมไม่มีหึงหวงกันเท่าไหร่นะมีเหมือนกันแต่น้อย ลองเป็นฆราวาสดูสิ FC ตีกันโอ้โหฆ่ากันแล้วป่านเนี้ย ถ้ามีเป็น10กว่าคนนะมีปัญหาเห็นไหม FC จำได้ไหมเมื่อคดีครั้งก่อนน่ะ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ แล้วก็มีผู้ชายฆ่ากันอุตลุดเลยเห็นไหม อันนั้นเป็นฆราวาสเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดามันฆ่ากันเลยนะผู้หญิงคนนี้ก็มีแฟนอยู่จัก 4-5 คน แล้วสับเวียนกันสับเปลี่ยนสับรางกันผลัดกันคนนี้เข้ามาคนนั้นออกคนนี้เข้ามานู่นนี่นั่น เห็นไหมก็สับกัน เห็นไหมสับกันไปสับกันมา จนกระทั่งมีอีกคนหนึ่งที่ไปฆ่าผัวอีกคนหนึ่งจนติดคุกจนความจริงเปิดเผยขึ้นมา ว่าคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้มีโลกหลายใบสับรางกัน ผู้ชายยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ สลับกันใช้แค่ชั่วโมงเดียวก็พอ <laughs> ใครที่เข้ากะกลางคืนก็กะกลางคืนไปเลยกะกลางวันก็กะกลางวันไปนะมันก็เข้ามันก็ได้เหมือนกันเนาะ โอ้โหนะครับหัวกระไดไม่แห้งนะแบบเนี้ยมันก็เป็นไปได้แต่อันเนี้ยพระไม่มีสิทธิ์นะครับ แล้วแต่สีกาจะสั่งว่าให้มาซ้ายมาขวาหรือสั่งนัดวันไหนยังไงก็คือ ช่วงนี้ว่างนะ นะรูปนี้มารูปนี้มาเข้าคิวกันมา พอรูปนี้ผ่านไปอันนั้นมา มาเดี๋ยวก็จัดให้แล้วก็ มันนี่ด้วยนะมันนี่ด้วยนะ <laughs> โอ้เงินเข้าตลอดไม่ต้องกลัวนะ FC นะเงินเข้าตลอดงานเนี้ย จะไม่เสียดายเนาะ เอาเงินไปเล่นพนันใช่เอาเงินไปเล่นพนัน ก็เจ้าของเว็บพนันก็โอ้โหหวานเจี๊ยบนะเอาจริงหวานเจี๊ยบ หวานกรอบอะ รุ่นน้องมี ผัว3 คนใช่ไหม ใช่ เอาง่ายๆเนี่ยแอดยังเคยรู้จักเลยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง มีผู้ชาย2 คน นะแต่ว่าถามว่ามีผู้ชาย2 คนมันแปลกไหมไม่แปลกหรอก แต่ที่มันแปลกที่สุดก็คือเขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน3 คนผัวเมียนี่มันแปลก อันนี้มันแปลก มันแปลกมาก ตามหลักมันต้องสลับกันถูกไหมล่ะต้องเอาผ้าขาวม้าพาดไว้ ประตูนะครับวันนี้ ชักธงรบนะห้ามมายุ่งผ้าขาวม้าพาดอยู่แสดงว่าภารกิจมันยังมีอยู่ห้ามมายุ่งอย่างนั้นยังเข้าใจได้แต่นี้มีซ้ายขวา ผู้ชายซ้ายขวาน่ะ ผู้หญิงอยู่กลาง FC โอ้โห คนอะไรมันช่างมีความสุขอะไรเช่นนั้น เออ ขาดความอบอุ่น ไม่มีคำว่าขาดความอบอุ่นนะครับ จัดให้ โอ้โห เป็นไง FC เอ้ย แอดเพิ่งเคยเจอนี่แหละ แล้วก็ไม่ทะเลาะกันด้วยนะ ผู้หญิงคนนี้นี่ โอ้โห สามารถจะเป็นนายกได้เลยเพราะอะไร เขาสามารถจะปกครองได้ดีที่สุด การปกครองเขานี่สุดยอด เออ เรื่องนี้นะปกครองได้ดีที่สุด เอาจริง เออ เสียลูกค้าชั้นดีไปเลย ไปคนเลยใช่ไหม นี่แหละ FC นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ บอกตรงนะครับ เออ เขาก็มีความสุขนะ ปัจจุบันเขายังอยู่ด้วยกันนะ เออ ผู้หญิงบอกจงปรองดองกันเถิดสูเจ้า อย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเลย เขาพูดอย่างนี้ แล้วก็มันผู้ชายก็ทำงานนะ ทำงาน เย็นมาก็มาช่วยเมียขายของบ้างอะไรบ้าง เห็นไหม เออ เขาก็รักใคร่กันดีเนาะ <laughs> แล้วผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะ โอ้โห เป็นไง ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย FC ดำๆ ผอมๆ หน่อย เออ ดำๆ เนี่ยนะ หุ่นคล้ายๆ กันนี่แหละ เออ มันต้องมีอะไรดีแหละ FC นะ เออ ผู้ชายถึงจริงๆ เนี่ย ผู้หญิงมีเยอะแยะนะ มันก็ไม่เอา เออ มาเอาขานี้แหละ เออ ก็งงนะ แอดว่าก็งงเขาเหมือนกันนะ แต่คนนี้รับรองอ่ะ ชีวิตนี่ไม่ขาดความอบอุ่นแน่นอน เออ ไม่มีขาดความอบอุ่นหรอก เพราะอะไรนะ เพราะมันมีซ้ายขวา ไอ้บางทีคนนี้ไม่อยู่ใช่ไหม อีกคนก็ยังอยู่ เออ ยังอยู่ เออ บางคนนี้ไปธุระที่อื่นใช่ไหม อ้าว ไอ้คนนี้ก็ยังอยู่สลับกันไป บางทีมาพร้อมกันสองคนเลยนะครับ ก็สุขขึ้นไปอีก <laughs> เออ สุขมากขึ้นไปอีกนะ เออ สุขมาก ก็เขาเรียกว่าแซมเวช โอ้โห ประกบซ้ายขวา เออ แต่กับผู้ชายเนี่ย เอาง่ายๆ อันเนี้ยผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสองคนใช่ไหม มันก็ เออ ดูเหมือนกับมันก็แปลกแหละ แต่เพื่อนของแอดเนี่ย มีเมียพร้อมกันสองคนเลย ไอ้ผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อนกัน มันอยู่ประมาณ 3 เดือนได้ FC เออ อยู่ด้วยกัน 3 เดือน แค่นั้นแหละ มันบอกว่าเอาผู้หญิงสองคนเนี่ยไปส่งพ่อแม่เลย มันบอกไม่ไหว <laughs> เออ ทำไมถึงไม่ไหว มันบอกไอ้ห่าเอ้ย เลขคี่ไม่มีเลยเว้ย มันต้องมีเลขคู่อย่างเดียว มันว่าอย่างนั้น เออ เลขคี่ไม่มี ต้องมีเลขคู่อย่างเดียว แล้วทำไมล่ะ ถึงมีเลขคู่ เอ้า มันบอกว่าทำคนนี้ก็ต้องไปทำอีกคนหนึ่ง ก็ต้องมีจากสอง มันต้องเริ่มจาก เริ่มขึ้นขั้นแรกก็คือสองก่อน ถ้าจะเบิ้ลก็ต้องเป็นสี่ ถูกไหม ถ้าจะเอาอีกก็ต้องเป็นหก เนี่ย มันจะไปคี่ไม่ได้ เลขคี่ไม่ได้ก็คือมันต้องครบไง เวียนมาต้องครบไง เห็นไหม บางคนนี่ เพื่อนมันบอกว่ามันกำลังทำคนนี้ อีกคนหนึ่งนั่งมองตาแป๋วอยู่ นอนมองอยู่ เห็นไหม เออ ดูอยู่ เออ ถ้าพี่ไม่จัดการหนู มันก็ไม่ยอมอีก เห็นไหม ซื้อของก็ต้องซื้อมาสองอย่าง เวลานอนน่ะ ผู้ชายนอนกลาง ต้องนอนดูเพดานอย่างเดียว นอนเอียงข้างก็ไม่ได้ เออ หัวนี่แบนหมดนะครับ <laughs> ต้องซื้อหมอนหลุมแล้วมั้งนะครับ FC นะ หัวถึงจะทุย เออ เห็นไหม เพราะอะไรเรานอนเอียงก็หาว่าลำเอียงไปนอนฝั่งนู้น ไปนอนดูฝั่งนู้นไม่ได้ ฝั่งนี้ก็จะสะกิด เออ มันลำบาก จะทำก็ต้องสอง ยืนระยะคือสองตลอด สองนี่ก็แย่นะคนเราเนี่ย <laughs> ทุกวันทุกวันเนี่ย เพื่อนเนี่ยตอนมาทำงานนะ มันไปแอบนอนทุกวัน งานไม่ค่อยทำหรอก มันง่วง มันไม่ได้หลับได้นอนเลย มันง่วงมาก มันแอบไปเปิดแอร์ในห้องประชุมแล้วมันก็นอน เออ ตานี่ โอ้โหนะ ผ่านกัน 2 เดือน 3 เดือนไปนี่ ตานี่เขียวเลยเหมือนหมีแพนด้าเลย FC พอเข้าเดือนที่ 3 ที่ 4 มันบอกว่ากูไม่ไหวแล้ว กูจะตายให้ได้ มันว่างั้น เออ ตอนแรกมันบอกว่าดีมาก เออ แล้วเพื่อนๆก็อิจฉาใช่ไหม มีเมียพร้อมกันสองคนนี่อิจฉามาก แต่ตอนหลังมากูนรกเลย มันว่างั้น กูนรกแน่ <laughs> กูอยู่ไปกูตาย มันเลยเอาไปส่งพ่อแม่บอกว่าขอเลิกไม่เอาแล้ว นะ ขอไม่เอาแล้ว มันบอกว่า เออ มันก็เลยเลิกทั้งสองเลยนะ ไม่ใช่ว่าเลิกคนเดียวนะ เลิกทั้งสองเลย เออ มันบอกว่าขอไปทำใจก่อน มันไม่ไหว มันบอกยอมแพ้ เออ ไม่เห็นหนอใช่ไหม ใช่ครับผมนะครับ ถึงรู้ว่าอดีตชาติเขามีกรรมต่อกันใช่ไหม <laughs> ใช่ เออ เขาก็มีกรรมต่อกัน มันก็เลยต้องผูกพันกันนะ เออ ต้องมาเจอกันในชาตินี้ แต่เจอกันพร้อมๆกันนะ <laughs> เจอกันพร้อมกันหลายๆคนก็ไม่เวิร์กเหมือนกันนะ FC กรรมอะนะ มันเป็นกรรมของเขาอะ กรรมขึ้นอยู่กับการกระทำของเขานั่นแหละ เออ ถ้าคุณไม่กระทำแบบนี้มันก็อย่างว่าแหละนะครับ